ค่ะทุกคน มาเบิ่งวิวอะยามมื้อแลงมันบ่แม่นยามมื้อแลงนี่นะคะทุกคน มันยังไม่ถึงตอนเย็นเลยนะคะ มันเพิ่งบ่ายโมงค่ะ นะคะทุกคนยายเจิมก็ว่าตะวันมันสิบ่ขึ้นไปไสมาไสอะมันสิอยู่ส่ำนี้นะ แล้วก็สิหมุนมาฝั่งนี้มันก็สิตกลงไปนะคะทุกคน เนี่ยค่ะบ่ายโมงอ่ะ มันก็จะเริ่มลงไปแล้วค่ะ ยายเจิมจะพาทุกคนไปเบิ่งกันแม่น้ำฝั่งพุ่นนำค่ะ ย่างไปหม้องพู้นหม้องที่ว่ายายเจิมเคยไป ไปเก็บเห็ดนะคะทุกคน ถึงแม่น้ำแล้วค่ะทุกคน ทะเลสาบฝั่งเนี้ย ฝั่งที่ยายเจิมเคยมาถ่ายตอนไหนพามาเก็บเห็ดนะคะ เฮ้ย พูดนะคะยายเจิมได้พาขึ้นย่างไปขึ้นเทิงพุ่น เบิ่งวิวแม่น้ำสวยบ่คะทุกคน ทะเลสาบค่ะ วันนี้มีแสงแดดใช่ไหมคะ ก็จะสวยมากเลยค่ะ มีแสงแดดแล้วก็มีลมหน่อยๆ พระอาทิตย์ก็ สะท้อนกับแม่น้ำเนาะค่ะทุกคนกับต้นไม้ โอ้ย วิวไหมคะ วิวกระดอกกระเดีย วิวจะแม่นสวยงามค่ะทุกคน แต่เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ เย็นแบบว่าต้องพากเลยล่ะค่ะ ถ้าถอดถุงมือนี่แข็งทันทีเลยค่ะ น้ำ เจอเห็นว่าขาวๆทุกคน ขาวๆนั่นก็คือไอ้อิหยังก็มอสน่ะแหม มอสนี่เพิ่นสิเอาไปไว้แบบว่า อันคริสต์มาสเนี่ยค่ะทุกคน แล้วจะเอาไปประดับคริสต์มาสเนี่ยค่ะ เห็นบ่เขาก็สิเก็บไว้เนี่ย อืม ยายเจิมสิเก็บไว้ก่อนนะ เนี่ย เนี่ยค่ะทุกคน เนี่ยเอาไปประดับคริสต์มาสเนี่ยค่ะ นี่จังสิ มอสเอาไปใส่ ประดับไป เทศกาลคริสต์มาสค่ะ เย็นเจี๊ยบเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอพามาเบิ่งแม่น้ำฝั่งนี้นะคะ อุ้ย เย็นอีหลี เย็นแต่วิวสวยงามมากเลยค่ะ เจอถอดไอ้ ถุงมือกดกล่องค่ะทุกคน เบิ่งแม่น้ำ ชั่วโมงไหลแล้วทุกคนไปเถอะกลับบ้านค่ะ กลับบ้านไปเบิ่งไอ้ ไปเบิ่งวิวยามมื้อแลงอีก นั่นรถไฟมาแล้วค่ะทุกคนคุณรถไฟอยู่ฝั่งพู้นเห็นบ่ ได้เจอสู้ให้เบิ่งเห็นอยู่เด้เนาะ นะคะ ขณะนี้เป็นเวลาสี่โมงแลงค่ะทุกคน ดวงจันทร์กำลังขึ้นพุ่นแม่ค่ะ อุ้ยงามแต่ทุกคน ตอนนี้ลบหกองศานะคะ เฮ้ย เสียงยายเจิมก็จะเว้าดังอย่า คนปุโรเปเล่เด้อค่ะ เอาชมวิวไปเลยค่ะยายเจิมจะถ่ายเบิ่ง นี่แหละค่ะ ไอ้สี่โมงแลง อุ้ยงามแต่อันเพิ่นว่าสิมีแสงเหนือเด้ค่ะทุกคน ว่าสิเห็นเบิดอยู่สวีเดนนะยายบ้านยายเจิมก็บ่เห็นเห็นหน่อยๆแน่แม่นบ่ มันน่ะแสงเหนือ บ่มีดอกอยู่นี่น่ะค่ะ มีหน่อยๆนึงเพิ่นออกข่าวบางหันแต่เตฟานแลนมาบอกกับยายเจิมอยู่มีแสงเหนือว่าซั่นเธอเห็นบ่ซั่นออกไปเบิ่งซะแม่ บ่มีหยังแสงเหนือจักอย่างดอก เอาไปเบิ่งฝั่งพุ่นนำค่ะ งามบ่ค่ะทุกคน เบิ่งหม้องบ้านหลังน้อยนำดิค่ะ พระจันทร์ดวงจันทร์ งามบ่ค่ะ โอ้ยเสียงเครื่องบิน ที่แม่นแสง แสงเหนือแล้วเนาะนั่นน่ะ อันที่เป็นแสงสีฟ้าสีหยังอะทุกคนแต่อยู่นี่มันเหลียวบ่เห็นแหม บ่เห็นแต่เป็นคนควนหน่อยๆนึง เจอมาถ่ายฝั่งนี้นำค่ะ โอ้ย ก็บ่มีดอก บ่เห็นแหม พระเอกบอกว่าเธอเห็นบ่ว่าซั่นโค้งมาฝั่งนี้นี่ก็บ่เห็นดอกพระเอกเอ้ย บ่ได้อยู่ทางภาคเหนือเนาะบ่เห็นล่ะเนาะ แสงเหนือนะคะทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นดวงจันทร์กำลังขึ้น สี่โมงแลงนะคะทุกคนเบิ่งเอาโลด โค้งมาฝั่งนี้ก็จะเป็นตะวันตกดินมาเบิ่งฝั่งนี้นำค่ะ โอ้ยทุกคนเลยเงียบดีแท้ๆทุกคนเบิ่งวิวไปเด้อค่ะ เจิมก็บ่อยากพากดอกว่าว่ามันสวยจริงๆอ่ะ โอ้ยโรงรถพระเอกแม่ทุกคนเบิ่งดู เพิ่นเปิดไฟจะแม่นงามเนาะ เห็นบ่คะทุกคนฝั่งนี้ก็เป็น ตะวันตกดินโค้งมาฝั่งนี้ นี่ล่ะค่ะ ตะเวนก็สิลงไปตั้งแต่สามโมงครึ่งพุ่นล่ะค่ะทุกคน บ่มีดอกแสงเหนือมีแต่แสงฟ้าล่ะ <laughs> เอออยากไปเห็นแสงเหนือ เห็น เอฟ ซี เพิ่นเอาไอ้ลงเฟซอยู่ค่ะเพิ่นบอกยายเจิมอยู่ ว่าทางพุ่นมีบ่ว่าซั่นแสงเหนือบ่มีเลยค่ะ ออกข่าวว่าสิเห็นเบิดคือบ่เห็นล่ะ คือยามคืนจักหน่อยบ่ค่ะทุกคน แต่ก็ว่าดวงไอ้พระจันทร์นั่นก็สิมีแสงน้อยๆอยู่เด้นั่นน่ะรอบๆนั่นแหม เออเอา มีบ่มีแล้วเจิมสิมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งดอกค่ะ